ปล่อยตัวของเราค่ะกับ Scenic Half Marathon Rayong 2023 วิ่งฟินกินเที่ยวระยองฮิ 3 2 1
19 โลแล้วครับ เราวิ่งอยู่ที่เพจเฉลี่ย 4.58 ฮะ การวิ่งนี่เปลี่ยนอะไรเราบ้างครับ
อย่างแรกก็
วิ่งยากไหม
ยากสุดๆเลยครับ
ยากขาไปใช่ไหมครับ
ทั้งขาไปขากลับเลยครับ
แล้วจะขึ้นใน label เมื่อไหร่ครับพี่กำลังจะได้ label ยังอ่ะ อันนี้ขอบคุณพี่ก่อยมากครับผมที่จัดการดีๆ รับ bib ที่ไหนครับ
ด้านนี้เลยค่ะยื่นบัตรประชาชนได้เลยนะคะ
อ๋อ อันนี้เสื้อ
ค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อขายค่ะ เป็นเสื้อที่ระลึกในงานค่ะ
อ๋อตัวละเท่าไหร่ครับ
360กับ300ค่ะ
อะมิโนไวทัลเหรอครับ
ใช่ค่ะ Amino Vital ค่ะ
ให้ชิมเหรอหรือว่าไง
มีให้ชิมนะคะ <laughs> วันนี้หนูจะมี2สูตรเลย จะเป็น
อ่า
สูตรแรกนะคะ จะเป็นตัวนี้อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็คือทานก่อนวิ่งอะค่ะ ก็คือประมาณ 30 นาที
แล้วเนี่ย
ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นช็อตค่ะ สามารถทานได้ระหว่างวิ่ง ทุก 10 กิโลเมตร หรือว่าทุก 1 ชั่วโมงอะค่ะ ก็สามารถ
เรามาดูเส้นทางวิ่งก่อนนะครับ การปล่อยตัวตรงบริเวณ หาดแหลมเจริญนะครับ ตรงบริเวณจุดชมวิวนะครับเส้นทาง ง่ายดีเลียบชายหาดน่าจะสวยนะครับ นี่นะครับเส้นทางที่เราจะไปกันวิ่ง ชายหาดก็จะเป็นเวิ้งสวยงามมาก มีหิน กันสวัสดีครับ นี่เราได้ bib แล้วนะครับเบอร์วิ่งพรุ่งนี้ มีระยะเดียวนะครับ21กิโล เราเป็นบล็อก A นะครับต่อจากบล็อก Elite นะครับ โดยที่ว่าเราพรุ่งนี้จะเปิดปล่อยตอน 4:30 นะครับ cut off 3 ชั่วโมงครึ่ง รับ bib เรียบร้อยพรุ่งนี้เจอกัน
ขอเสียงนักวิ่ง half วันนี้หน่อยแล้ว อยู่ตรงไหนกันบ้าง ชูไม้ชูมือหน่อย จะมีเขียนเอาไว้บล็อก A B C D E ใดๆ ก็แล้วแต่รบกวนนักวิ่งทุกท่านเข้าบล็อกนะคะ
สวัสดีครับ
ตาม bib number ของแต่ละท่าน
โอ้เสื้อสวย
ค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะเริ่มต้นการเขาดาวกันแล้วนะคะ ทุกท่านพร้อมนะคะ กดนาฬิกาผูกเชือกรองเท้า เช็คเชือกรองเท้าให้ดี รอฟังสัญญาณในการปล่อยตัวของเราค่ะกับ Scenic Half Marathon Rayong 2023 วิ่งฟินกินเที่ยวระยองฮิ4 3 2 1
เราอยู่กันที่งาน ระยอง Scenic Half Marathon ณ หาดแหลมเจริญนะครับ บล็อก Elite นะครับไปหมดแล้วนะครับ และเราอยู่บล็อก A นะครับ ตามบล็อก Elite นะครับ ตอนนี้เราปล่อยมา pace 440 นะครับ ต้องลด pace ก่อน นี่เราจะคุม pace ครับ450ครับ ต้นจนจบ พยายามคุม pace ให้ได้เราจะไม่ลั่นนะครับเราจะไม่ลั่น ไปเรื่อยๆครับ ลมแรงมากเลยครับ ลมต้านเยอะ ได้เวลาแห่งทีพีครับ8 โลครับ โอเคสู้ๆ เห็นเราตกมาที่ 5.0นี่เขามีแจกเจลนะครับ นี่โนไวทอนะครับ เรากลับมาวิ่ง เพจ5แล้ว ที่กิโลเมตรที่15นะครับ เนื่องจากว่า ขากลับเนี่ย ลมมัน พานะครับ ขามา ลมมันย้อนนะ อันนี้ลมมันพัด ส่งเราครับ ทำให้ เวลาเราดีขึ้นครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดสุชาดานะครับ ขากลับก็คือ หาดสุชาดาหาดแสงจันทร์แล้วก็หาดแหลมเจริญนะครับ เป็น3ชายหาดติดกันนะครับ ทอดยาว ระยะประมาณ10 กิโลนะครับ ตอนนี้เราอยู่หาดแสงจันทร์นะครับ หน้ากันดารีเบย์ เพจเรา คุมได้ที่ 5.0 ครับกันดารีเบย์ การวิ่งนี่เปลี่ยนอะไรเราบ้างครับ
อย่างแรกก็ เปลี่ยนรูปร่างผิวพรรณ นะครับ แล้วก็ตามด้วยทัศนคติคือเราต้องเอาชนะตัวเอง เวลาซ้อมทุกครั้งเรามีโปรแกรม เราก็ต้องทำให้จบ นะครับ ถึง ไม่จบก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ซ้อม
โอ้เยี่ยมเลย
ตามโปรแกรม
โชคดีครับขอให้ได้ตามเป้าครับ19
ครับ
โลแล้วครับ เราวิ่งอยู่ที่เพจเฉลี่ย 4.58 นะ ลูกโป่ง 145 อยู่ด้านหน้าเรานะครับ สวัสดีครับลูกโป่งชื่ออะไรครับ
ชื่อกรณ์ครับครับคุณวุฒิครับระยองครับ
คุณกรณ์กับ กร พุทธกับ พุทธระยองกับคุณกรณ์นะครับ
กรพัทยาครับ
เพจอะไรครับเนี่ย
458 459ประมาณนี้ครับ
459เนาะ145
โจโจพี่มาจากไหนครับ
พัทยาครับ สู้ๆครับ หาดแหลมเจริญนะครับ500 เมตร เข้าเส้นแล้วครับ ตอนนี้เราวิ่งอยู่458 57เฉลี่ย
ทุกท่านนะคะที่ผ่านเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ท่านสามารถรับเหรียญรางวัลนะคะด้วยตัวท่านเองได้เลยนะคะ โอ้โห วิ่งเท้าลงรางวัลเลยทีเดียวนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
เฮ้ย
นี่นะคะฉันและเป็นขึ้นตาด้วยนะคะ
144
เข้ากับธีมวรรณคดีเลยค่ะ สวยนะคะ ยิ้มให้กับช่างกล้องได้เลยนะคะ การรับประทานอาหารพิธีค่ะ เราจะมีการมอบเงินสนับสนุนให้กับโรงเรียนนะคะ
จบแล้วครับ 144
แล้วก็เรายังมีการมอบ
สวัสดีครับพี่อะไรครับ
รางวัล 5,000 บาทนะคะ
ดอนครับ
พี่ดอนมาจากที่ไหนครับ
รวมถึงเรายังมีรางวัล Age Group
ปราจีนบุรีครับโป่งไผ่รันนิ่ง ครับ
เห็นบอกว่าเคยดู Sasi101 เรื่องอะไรครับพี่
ด้วยนะคะ ซึ่งรางวัลรุ่นอายุของเรา
เช็คก่อน
โตเกียว
Age Group เนี่ยก็จะ
โตเกียวมาราธอน
ใช่
มีหลากหลายรุ่น
โอ้อย่าลืมติดตามชก
ก็
เลยนะคะเพื่อ
ชิคาโก้นะพี่
อยากจะเป็นพลังใจให้กับ
อาจารย์บุญมา
อาจารย์บุญมาด้วย
นักวิ่งทุกท่าน
ใช่
โอ้ยอดเยี่ยมเลย
ได้ติดถ้วยติดอันดับนะคะ
มีหลายคลิปพัทยบิกินี่ก็ชอบดู
ในรุ่นกลุ่มสูงอายุนะคะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่กองอำนวยการด้านข้างนะคะ
โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วบิกินี่พัทยางานหน้าไปไหนครับพี่ดอน
งานหน้าบางแสนครับ
บางแสน 42เจอกันอย่าลืมทักผมนะ
ครับ ครั้งแรกด้วยมาราธอนแรกด้วย
โอ้มาทอนแรกด้วยเท่าไหร่เป้าไงดี
ขอซับสี่ครับ
ครับ4แน่นอนโอเคขอบคุณครับพี่เจอกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับไงบ้างโค้ชป้อมวันนี้
ครับ ครับขอบคุณครับ
โอ้ลมแรงมาก
วิ่งยากไหม
ยากสุดๆเลยครับ
ยากขาไปใช่ไหมครับ
ถ้าเข้าไปขากลับเลยครับ
แล้วขากลับมันยากตรง
ลมมันพัดเฉียง
อ๋อมันเฉียงตัวออกใช่ไหมคือลมมันทำให้เราวิดเพจตกไหม
control ตัวไม่ได้ control วางเท้าไม่ได้
อ๋อเราไม่วิ่งหลบใครอ่ะไม่มีใครให้บังหรอ
ไม่มี
<laughs> วันนี้จบเท่าไหร่ครับโค้ชป้อม
ชั่วโมงที่7ครับ
อันดับที่
ที่2อคนไทยครับ
ที่2อไทย สนามนี้ทำ PB ยากไหม
ยากมากครับ
ยากมากนะ โอเค ขอให้โชคดีครับโค้ชป้อมสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้วิ่ง
โอ้สุดยอดขาไปทวนลมลมแรงมากเลย
ยากไหม
ก็ยากเหมือนกัน เพราะลมมันแรง
จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะง่ายนะเพราะว่ามันทางเรียบเนาะ
ใช่
แต่ลมมันตีมากเลยนะ
ขาไปสวนลมแต่ขากลับอะขากลับย้อนลมค่อย
ขากลับวิ่งวิ่งดีกว่าเดิมไหม
วิ่งดีวิ่งดีกว่า
เหมือน negative เลยไหมขาไปวิ่งช้าขากลับวิ่งเร็วนะ
ใช่ ใช่ใช่
วิ่งแล้วประทับใจอะไรบ้างครับพี่ผลงานนี้ งาน Scenic
อ๋อผมมาหลายงานแล้วแต่ที่นี่ผมว่าดีหน่อยตรงที่ว่ามันเรียบมากถนนแบบไม่มีเนินเลยอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีอุปสรรคแต่มีเรื่องลมอย่างเดียวแล้วก็ขากลับมีเรื่องทรายลมมันพัดทรายครับหัวเข้าตา
ครับ มีคำถามจะถามพี่ยศ
ผมว่าสุขภาพนะ
สุขภาพเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นยังไง
ใช่ เปลี่ยนเป็นจากคนขี้เกียจเป็นคนขยันนะต้องตื่นเช้ามาวิ่ง
เช้าเป็นพิเศษ
ใช่เพราะว่าการวิ่งไม่ใช่มาวิ่งวันงานอย่างเดียวนะ
ครับ
ก่อนวิ่งนี่ต้องซ้อมทุกวัน
อ๋อ
ไม่งั้น
กว่าจะได้มางานนี้ก็ซ้อมมาเยอะแล้ว
ใช่
ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
ใช่ถูกต้องเลย
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ยศ
ผม
สวัสดีครับคุณ JK ได้เวลาเท่าไหร่วันนี้
โอ้ได้34ครับ
1134โอ้ยติดไหมติดถ้วยไหม
ติดติดครับ
ได้ที่
ติดที่หนึ่งลุ้น
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโอเคครับขอบคุณครับคุณ
ใช่ครับ
JK สวัสดีครับ overall male นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยว
ที่1เคนยานะครับ1ชั่วโมง11ที่2เอธิโอเปีย1ชั่วโมง11ที่3เคนยา1ชั่วโมง12ครับ
ท่านรองผู้ว่า
overall ไทยนะครับ ที่1น้องบิ๊กนะครับณัฐวุฒิอินนุ่ม
ด้านบนเวที
2ชุติเดชถนอมทรัพย์
เราจะเริ่ม
ที่3
จากรางวัล Overall ชายนะคะ
ขวัญชัย คนไทยนะครับ
สำหรับ
16 17 18 นะครับ
ของเราค่ะ
ส่วนผู้หญิง
The first place for male
ผู้หญิงที่1เอธิโอเปียนะครับ 124 ที่2ออนอนงค์ภูขมนะครับ ที่3ปิยนุช127 126ได้ไทยทั้ง female ไทยก็ภูขมปิยนุชแล้วก็
First place of
นิยาพรนะครับ
21 kilometers
ชื่ออะไร น้องยุทธที่3
ใช่
โอ้ยยินดีด้วยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เวลาแย่
เฮ้ยคราวที่แล้วติด all นี่เนาะ
ใช่ครับวันนี้ขาแรง
วันนี้บิ๊กมาอะ
มาแล้วก็เคนยา
อ๋อ แล้วได้เท่าไหร่วันนี้
ได้เวลาไม่ดีครับชั่วโมง30
อ๋อ เจ็บบอกนึกไง
ใช่ครับผมเจ็บข้อเท้า
อ๋อ
เวลาลงแล้วเหมือนเอ็นร้อยหวายมันสะท้านครับ
อ๋อ ซ้อมหนักไปเปล่า
เพราะใช่ครับเพราะว่าผมซ้อมตารางมาราธอนอยู่ครับ
อ๋อ
จะไปบางแสน12
บางแสน12โอ้ยเจอกัน
ทำให้เราแบบว่าตั้งใจที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จสักอย่างอะไรเงี้ย
มีความมุ่งมั่น
ใช่แล้วก็ขยันมีวินัย
ตื่นเช้า
ความพยายามใช่ครับ
ตื่นเช้าเนาะ
วันอาทิตย์นี้เมื่อก่อนผมไม่ชอบเลยเกลียดมากทุกวันนี้ก็ตื่นตี 4อะแล้วก็ไปวิ่งซ้อมต้องซ้อมแล้ว
อ๋อ ก็ชีวิตเปลี่ยนเยอะเลย
เปลี่ยนเยอะครับ
ครับโดยเฉพาะวินัยเนาะสำคัญมากครับ
ใช่ แล้วก็มันส่งผลให้แบบการงานเราก็โอเคขึ้น
อืม
สุขภาพเนี่ยสำคัญนะทำอะไรก็กระฉับกระเฉงแต่ถ้าเกิดบาดเจ็บเนี่ยก็อาจจะแย่ครับเวลาเดินมาขึ้นบันไดเนี่ยโอ้
อืม อืม <laughs> ข้าวไข่พะโล้ครับ อาจารย์วัดนะครับ
ครับติดตามช่องของพี่เป็นประจำครับ
จากสระบุรี โอ้ยขอบคุณมากเลยอาจารย์วัด
ครับท่านเป็นตัวอย่างที่ดีครับเผยแพร่ความรู้เรื่องกีฬาดีมากครับเรื่องการวิ่ง
อ๋อเหรอ พี่อาจารย์ดูคลิปเรื่องอะไรบ้างครับ
โอ้ดูเรื่องเกี่ยวกับการไปโตเกียวไปญี่ปุ่น
อ๋อ
แล้วก็ทั่วไปฮะคลิปทั่วไป
อาจารย์บุญมาด้วยไหม
ท่านใดครับอาจารย์บุญมาด้วยครับ
อาจารย์บุญมาด้วย <laughs>
เป็นนี่ออกซิเจนนะครับ
เป็นนี้น้ำซี
เยอะ
แสดงว่าดูจริง
ก็ชมเชยทั้งสองท่านนะครับ
โอ้
ครับครับครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ครับครับขอให้ทำช่องนี้นานๆนะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยดีใจมากเลยครับ
ครับครับครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นวันนี้งานซีนิกนี้จัดบ่อยไหมครับที่ระยองเนี่ย
จริงๆแล้วผมว่าเป็นคนระยอง
เอาเหรอครับ
เป็นคนแกลง
นึกว่าเป็นคนจันทร์
เป็นคนแกลงแกลงมาติดจันทร์กับติดระยองแต่
อ๋ออยู่ อ๋อ
ภรรยาเป็นคนจันทร์
อ๋อเหรอครับ
เออ
แล้วมาจัดที่นี่ครั้งที่สองป่ะครับเห็นเขาบอก
ใช่จริงๆแล้วก็เคยจัดที่ระยองที่ประแสเนาะ
อ๋อ
ก็สนามบ้านเกิดเราไปสร้างสนามที่อื่นมาเยอะละที่สวยๆ
อ๋อ
ระยองก็มีที่เที่ยวมีเส้นทางสวยๆก็เลย ก็ได้เวลาแล้วมาปั้นสนามที่ระยองบ้าง
โอ้ ดีมากเลยนะผมว่าวิ่งชายหาดตลอดเลยเนาะ
ชอบไหม
สนุกครับสนุก
ไปกลับเลยอะแบบดีมากเลย
พี่ก๋อยบอกพายุเข้ามาเลยลมแรง
วันนี้พายุเข้าช่วงพายุเข้า
ไม่งั้นลมจะไม่แรงขนาดนี้
อ๋อ
ดีใช่ไหม
ดีแล้วอันนี้จะขึ้นใน
19
label เมื่อไหร่ครับพี่กำลังจะได้ label ยังอ่ะ
อันนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวต้องจากโลกข้อมูลที่นักวิ่ง feedback กันมาเนอะถ้าเรายังไงเดี๋ยวเราก็ไปคุยกับทางเจ้าของพื้นที่จังหวัดว่า
จะยื่นขอ
ผลกระทบอะไรมันเป็นยังไงไหมทุกภาคส่วนยินดีปรีดาเราพร้อมอยู่แล้วเราพร้อมที่จะสร้างสนามดีๆให้กับนักวิ่งอยู่แล้วแล้วก็ให้กับหน่วยงานราชการหรือว่าจังหวัดต่างๆเพราะมันมีแต่เรื่องดีๆอะ
อ๋อ ครับ ครับ แต่คิดว่าจะจัดทุกปีไหมครับพี่ที่นี่
คิดว่าจัดทุกปี
โอเคครับพี่ขอบคุณพี่ก่อยมากครับผมที่จัดการดีๆให้พวกเราสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ
พี่เอเป็นไงสบายดีวันนี้
สวัสดีครับ
มีคนเจ็บป่วยบ้างไหมครับ
โอ้ฉีดจนหมดอะสเปรย์ฉีดจนหมด
เยอะเลย ชิด
อะไรอ่ะฉีดของตัวเองด้วยนะ
แล้วครับ
ของตัวเองฉีดอีกกระป๋องหนึ่งนะ
หมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยงเลย
โอเค
ใช่
สู้ๆครับพี่เจอกันงานหน้าสวัสดีครับเต๋าเต๋า
ดีค่ะ
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม <laughs> นี่ไลฟ์ไปด้วยเหรอโอ้2 ชั่วโมงเลยมั้ยเนี่ย
ไม่ไลฟ์เป็นช่วงๆ
เหรอโอ้ยน่ารักมากน้องเต๋าสู้ๆนะครับโชคดีนะครับเต๋าเต๋าสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้เต๋าเต๋านะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับ การวิ่ง Scenic Rayong Scenic Half Marathon นะครับ ก็เป็นการจัดงานที่ ดีมากนะครับ เรียบง่าย มีระยะเดียวนะครับ วิ่ง 21 กิโล ก็เส้นทางดีมากเลยครับ ตรงนี้บริเวณหาด แหลมเจริญนะครับ แล้วก็ไปหาดแสงจันทร์แล้วก็ไปถึงหาดสุชาดา ลมค่อนข้างแรงนะครับ ตอนวิ่งขาไปเนี่ยลมแรงมาก ลม ปะทะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรา วิ่งไม่ค่อยออกนะครับ เป็นหลายๆคนก็เข้าใจว่า มัน มีผลเยอะเลยนะครับ กับลมที่แรง บริเวณ ชายหาดตรงนี้ก็สวยงามมากนะครับ เพราะว่ามีการปรับปรุง ทัศนียภาพของ พื้นที่ชายหาดให้มันยาวใหญ่กว้างขวางนะครับ ตอนนี้เป็นธงแดงนะครับ แสดงว่าลมแรงมาก ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวตีใหญ่จะพาไปวิ่งที่ไหนต่อ คอยติดตามนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
อันนี้ได้อันดับ2รุ่น
อ๋อ
อันดับสอง
33 14 เวลาเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ 1 ชั่วโมง 41 นาทีค่ะ
1 ชั่วโมง 41 นาทีโอ้ย
ใช่ค่ะ
น้องอะไรอีกทีน้
เอค่ะ
องเอนะครับ แล้วโค้ชชื่ออะไรนะ
เจฟโหล เจฟโหลค่ะ อายุ
เจโปอายุเท่าไหร่
70 ค่ะ
โอ้
70แล้วโค้ชวิ่งไหม
แข็งแรง
โค้ชปกติก็วิ่งค่ะ
แต่ไปทำตามมา
แต่เขาทำตาก็เลยไม่ใช่ แต่ก็ไม่ได้ลงครั้งนี้
อ๋อ ก็เลยพัก
โอ้ย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วอันสนามนี้เป็นคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้วิ่งยากมากตอน 10 โลแรกที่ไปฝั่งเนี้ยค่ะ ลมคือตีตีแล้วเราอ่ะเหมือนตัวอ้วนใช่ไหมคะ ก็โดน
นี่อันนี้อ้วนเหรอ
อ้วน
ตรงไหน ตรงไหนอ้วน
เหมือนลมตีเราวิ่งไม่ไปเลยค่ะ
อ๋อมันจะอืดหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ วันนี้มาสองคน อันนี้ก็เก่งเหมือนกันค่ะ
นี่คน
ใช่
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันงานหน้าครับ สวัสดีครับ